It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
สวัสดีค่ะ กิฟปาริชาวิมลธนาชัย วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม ได้รับตำแหน่งดาวมหาวิทยาลัยประจำปี 2556 ค่ะ
สวัสดีครับ บีม ชาคิด สงวนและฤทัย คณะสังคมศาสตร์ ได้รับตำแหน่งเดือนมหาวิทยาลัยประจำปี 2556 ครับ
Happiness is the truth. Clap along.
กิฟได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะ เหมือนฝึกบุคลิกภาพ แล้วก็ได้สร้างความภูมิใจให้กับคณะค่ะ ที่สำคัญคือได้ช่วยงานของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ได้มิตรภาพที่ดีครับจากเพื่อนทั้ง 18 คณะครับ แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคณะสังคมศาสตร์ของบีมเองครับ
Give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you.
ค่ะก็เวลาอยู่ในกองประกวดนะคะ เราก็จะได้เล่นเกมกันเป็นกลุ่ม หรือว่าได้แบ่งทีมกันทำกิจกรรมค่ะ กิฟก็เอามาประยุกต์ใช้กับเวลาทำงานร่วมกับคนอื่นในห้องเรียน แล้วก็ได้ใช้ทักษะในการสื่อสารกับคนอื่นด้วยค่ะ
Out the roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down. Can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know.
ในคืนนั้นนะคะ กิฟได้รับคำถามว่าถ้าเกิดคนใกล้ตัวของเราทำการโกง หรือว่าทำการทุจริตเราจะมีวิธีการตักเตือนเขายังไงคะสำหรับกิฟนะคะ กิฟจะแนะนำค่ะว่าให้รู้จักกับคำว่าพอค่ะ เพราะคำว่าพอ คำว่าพอคือความหมายของทุกๆอย่าง ถ้าเรารู้จักพอเราจะไม่โกง ถ้าเรารู้จักพอเราจะมีความสุข สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ แค่คนเรา ค่ะ ก่อนที่จะโกงนะคะ แค่คนเราคิดว่าละอายต่อบาปที่เราจะทำแค่นั้นค่ะ เราก็จะไม่โกงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ในคืนนั้นบีมได้คำถามว่าถ้าเปรียบมหาวิทยาลัยเป็นบ้านเราจะเป็นส่วนใดของบ้านครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ถ้าเปรียบตัวผมเป็นเปลี่ยน
ส่วนหนึ่งในบ้าน
อ๋อ
ส่วนหนึ่งในบ้าน
ผมอยากเป็นโต๊ะอาหารครับ
เป็นโต๊ะอาหาร
เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ครับจะแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบกันเมื่อเวลาตอนทานข้าวครับ ใช่ครับภายในครอบครัวครับ จะคุยกันจะอะไรก็ตอนโต๊ะตอนกินข้าวครับ
ก็คือเป็นครอบครัวและทานบนโต๊ะอาหาร
ใช่ครับ
ใช่จะได้อ๋อจะได้รับ
เราเนี่ยเป็นโต๊ะอาหารเลย
ใช่ครับ
รู้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เพราะว่าเราถ้าเปรียบมหาลัยก็คือ มันจะมีโต๊ะอาหารแยกเป็น 18 โต๊ะครับ
ครับ
แล้วก็คนในแต่ละคณะก็จะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ แลกเปลี่ยนความคิดกันครับ
ครับเป็นบุคลิกภาพครับเรามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของดวงด้วยที่เราได้คำถามที่เราสามารถตอบได้ครับ
ค่ะก็คงเป็นความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็การที่กิฟกล้าแสดงออกหรือว่ากล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดค่ะ
ก่อนอื่นพี่ๆต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้ก้าวเข้ามาสู่รั้วเท่าแดงแห่งนี้นะครับได้มาใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆเป็นพี่เป็นน้องที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะพี่อยากฝากให้น้องๆทุกคนนะคะ จดจำภาพบรรยากาศของวันนี้ แล้วก็ค่ายอัตลักษณ์ที่ผ่านมา ที่น้องได้ทำร่วมกันกับเพื่อนทั้ง 18 คณะ พี่สองคนขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ทั้งเรื่องของกิจกรรม แล้วก็เรื่องของการเรียนด้วยค่ะ